กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2567 มี 4 ข้อนี้ได้เงิน 800 บาท 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหมได้เท่าไหร่ กลุ่มเปราะบางล่าสุดในเดือนมิถุนายนวันที่ 10 นี้ หากคุณมี 4 ข้อนี้และเป็นกลุ่มนี้ครับ คุณจะได้เงิน 800 1,000 บาทอย่างแน่นอน ซึ่งกลุ่มเปราะบางนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุ แล้วก็ ผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มผู้พิการนะครับ คุณอยู่ในกลุ่มไหน ก็มาดูกันในคลิปนี้เลยว่าจะเป็นกลุ่มของคุณหรือเปล่าครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยก็คือต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเบี้ยของผู้พิการเนี่ยก็อันนี้ก็คือหมายความว่า ชัดๆเลยครับ ต้องเป็นกลุ่มเปราะบางในกลุ่มผู้พิการเท่านั้นที่ลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการ เพราะว่ากลุ่มอื่นเนี่ยจะไม่สามารถได้นะครับ จะได้สำหรับกลุ่มที่ ผ่านการลงทะเบียนรับเงินของเบี้ยคนพิการเรียบร้อยนะครับ เท่านั้นที่จะได้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้พิการให้เรียบร้อย นี่คือ ในส่วนตรงนี้ครับ ก็ลงทะเบียนให้สำเร็จให้เรียบร้อยสำหรับเบี้ยผู้พิการครับ ต่อมา ข้อที่2ครับก็คือต้องเป็นผู้พิการที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ามีการ สิ้นชีวิตไปนะครับ โดยที่ไม่ได้คาดฝันหรือว่าไม่นั้นปุ๊บ ในกลุ่มนั้นญาติมาดูให้หรือว่าคนในครอบครัว หรือว่าคนในชุมชนหมู่บ้าน เราแวกใกล้เคียงเนี่ยมาดูให้แล้วมีการเสียชีวิตไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังคงได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลยไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับเนี่ย ถ้ามีสิทธิ์นะครับจะจ่ายเป็นเงินสดหรือผ่านบัญชี แล้วก็สิ้นสุดก็จะไม่ได้ ก็ยังไงก็ตามครับใน ลองทำเรื่องดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตกระทันหันอาจจะได้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีชีวิตอยู่ได้แน่นอนครับ นี่คือข้อ 2 ข้อที่ 3 ครับ กลุ่มผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยรับเบี้ยความพิการ 800 บาทสำหรับ 18 ปีขึ้นนะครับ 18 ปีขึ้นรับ 800 บาทครับ ต่อไปก็คือกลุ่มที่อายุต่ำกว่า 18 ลงมาก็ 18 ลงมาเรื่อยๆนะครับ จะรับเบี้ยความพิการครับจำนวน 1,000 บาท นะ ต่ำกว่า 18 รับเบี้ยความพิการ 1,000 บาท มากกว่า 18 นะครับ มากกว่า 18 เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอก จะได้ 800 จะเป็นตามเรทนี้นะ ขึ้นอยู่กับอายุนั่นเองครับ ซึ่งหลายท่านก็ทยอยได้กัน เป็นประจำอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ก็ผ่านตามนี้ เงินผู้พิการก็จะเป็นเงินอุดหนุนเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้พิการนั่นเองนะครับ ว่าปกติก็จ่ายทุกวันที่ 10 เดือนของมิถุนาก็เป็นวันที่ 10 ครับ วันที่โอนเงินก็จะเป็นเดือนมิถุนา ในวันที่ 10 มิถุนาเป็นวันจันทร์ด้วยนะครับ เปิดมา พักผ่อนเสาร์อาทิตย์มาวันจันทร์ปุ๊บได้รับเงินเลย นั่นเองก็ได้ตามที่ผมบอกครับ คนได้ 1,000 บาทก็ต้องอายุต่ำกว่า 18 คนได้ 800 ก็ต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ จะเป็นไปตามนี้ มี 4 ข้อนี้ก็จะได้เงิน 800 1,000 บาทครับ ทีนี้ มีเพิ่มเติมครับสำหรับกลุ่มเปราะบางเนี่ย ทุกกลุ่มนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผมอยากให้คุณไปดูคลิปหนึ่งนะครับคุณอาจจะได้เงินที่เพิ่มอยู่ค้างในบัตรก็ได้ซึ่งจะได้เงินในวันที่21มิถุนายนนี้สามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้และคุณจะไม่พลาดเงินตรงนั้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ